ก็อยากจะบอกว่าเอ่ออยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ไปดู ละครเวทีเรื่องนี้ เพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ เอ เอฟ ทุกๆคนเนี่ยได้ใส่ใจลงมาในเรื่องนี้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นละครเวทีที่น่าติดตามมากๆ
ครับก็อยากจะเชิญชวนกันนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาชมละครเวทีนะครับ เรื่อง The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับ ผมรับรองเลยว่า musical ครั้งนี้หรือว่าเอ่อละครเวทีครั้งนี้เนี่ย นอกจากจะมีพวกเราบรรดา เอ เอฟ แล้วก็ศิลปิน แล้วก็เอ่อนักแสดงที่มีคุณภาพมาเล่นละครเวทีเรื่องนี้กันเยอะๆแล้วเนี่ยก็ยังจะมีบทเพลงต่างๆของเฉลียงนะครับที่ผมเคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆที่พ่อแม่เคยเปิดให้ฟังบ้างละที่อะไรบ้างก็คือว่าเราก็จะคุ้นหูแล้วก็เติบโตมากับเพลงเหล่านี้นะครับก็อยากจะให้คนที่ชื่นชอบผลงานของพี่ๆเฉลียงนะครับแล้วก็บรรดาสาวก เอ เอฟ ทุกๆคนเนี่ยมาชมละครเวทีเรื่องนี้กันดีกว่าผมรับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับแล้วผมก็จะไปดูแน่นอนครับผมยังไงไปเจอกันที่นั่นแน่นอนครับสวัสดีครับ